จังหวัดภูเก็ตเป็นศูนย์กลางการค้าและเศรษฐกิจของภาคใต้ฝั่งอันดามัน และเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในระดับโลกของประเทศ อีกทั้งแนวโน้มของจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าสู่จังหวัดภูเก็ตเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี โดยในปี 2562 มีจำนวนนักท่องเที่ยวมากกว่า 14 ล้านคน ส่งผลให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตมีอัตราการเติบโตสูงขึ้น และสามารถสร้างรายได้เป็นอันดับ 2 ของประเทศรองจากกรุงเทพมหานคร การเติบโตของภาคเศรษฐกิจ สังคม และอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ปริมาณการเดินทางและการจราจรในพื้นที่เพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย จนทำให้พื้นที่ในจังหวัดภูเก็ตกำลังประสบปัญหาการจราจรติดขัดอย่างมาก โดยเฉพาะบนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 402 ซึ่งเป็นถนนสายหลักของจังหวัด โดยการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนบุคคลยังเป็นทางเลือกหลัก เนื่องจากจังหวัดภูเก็ตยังขาดระบบขนส่งสาธารณะที่มีความสะดวกและปลอดภัย ดังนั้นการพัฒนาโครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดภูเก็ตจึงมีความเหมาะสมและจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวทำให้ประชาชนชาวภูเก็ตมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตด้วย โครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดภูเก็ตเป็นโครงการที่มีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 12 และยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งของประเทศไทยระยะ 20 ปี ซึ่งมีเป้าหมายในการพัฒนาระบบขนส่งในเขตเมืองที่ยั่งยืน มีประสิทธิภาพ ปลอดภัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังเป็นการสนับสนุนจังหวัดภูเก็ต ซึ่งเป็น1ใน 10 เมืองนำร่อง ให้เป็นเมืองต้นแบบของการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ หรือ Smart City ในการขับเคลื่อนประเทศตามนโยบาย Thailand 4.0 ด้วย สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรกระทรวงคมนาคม ได้ดำเนินการศึกษาความเหมาะสม ออกแบบจัดทำรายงาน วิเคราะห์ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ของโครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดภูเก็ต รวมทั้งจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ เพื่อนำมาใช้เป็นข้อมูลประกอบการศึกษาด้วย เมื่อสนข.ได้ศึกษาออกแบบโครงการแล้วเสร็จ กระทรวงคมนาคมจึงได้มอบหมายให้การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย หรือรฟม.เป็นหน่วยงานรับผิดชอบในการดำเนินโครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดภูเก็ตระยะที่ 1 ช่วงท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตถึง 5 แยกฉลอง และการดำเนินการจัดทำรายงานการศึกษา และวิเคราะห์การให้เอกชนร่วมลงทุน โครงการตามพระราชบัญญัติการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน พุทธศักราช 2562 เพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรี พิจารณาให้ความเห็นชอบในการดำเนินโครงการและรูปแบบการร่วมลงทุน รวมทั้งดำเนินการคัดเลือกเอกชนเพื่อเข้าร่วมลงทุนโครงการต่อไป โครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดภูเก็ตมีระยะทางรวมของโครงการประมาณ 58.5 กิโลเมตร จำนวนสถานีทั้งหมด 24 สถานี จะแบ่งการดำเนินโครงการออกเป็น 2 ระยะคือ ระยะที่ 1 ช่วงท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตถึง 5 แยกฉลอง ระยะทางประมาณ 41.7 กิโลเมตร จำนวน 21 สถานี ระยะที่ 2 ช่วงท่านุ่นถึงเมืองใหม่ ระยะทางประมาณ 16.8 กิโลเมตร จำนวน 3 สถานี สำหรับแนวเส้นทางโครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดภูเก็ตระยะที่ 1 นี้ จะมีจุดเริ่มต้นที่บริเวณท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต โดยแนวเส้นทางช่วงนี้จะเป็นโครงสร้างทางวิ่งยกระดับบนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 4031 จากนั้นจะลดระดับลงสู่ระดับดินบนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 4026 มุ่งตรงมาแล้วเลี้ยวขวา ผ่านทางวิ่งยกระดับเข้าสู่ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 402 เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่เขตเมืองภูเก็ต ในช่วงระหว่างเมืองใหม่ถึงอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร จะเป็นทางวิ่งระดับดินสลับทางวิ่งลอดใต้ดิน และจะมีการก่อสร้างเป็นทางวิ่งลอดใต้ดินสำหรับให้รถยนต์เลี้ยวกลับรถระดับดินได้จำนวน 3 จุด เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาจุดตัดของการจราจร ขณะที่แนวเส้นทางในช่วงที่ผ่านตัวเมืองของอำเภอถลาง จะก่อสร้างเป็นทางวิ่งลอดใต้ดินระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตรด้วย เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดช่วงที่ผ่านเข้าสู่เขตชุมชน ทั้งนี้บริเวณใกล้กับสถานีถลางจะเป็นที่ตั้งของโรงจอดและศูนย์ซ่อมบำรุง ที่ทำการของศูนย์ควบคุมการเดินรถ รวมทั้งศูนย์บริหารและควบคุมการจราจรร่วมกับหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง หลังจากวิ่งผ่านอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรแล้ว จะลดระดับเป็นทางวิ่งลอดใต้ดินอีกครั้ง ในช่วงที่ผ่านแยกเกาะแก้ว และแยกทางเลี่ยงเมืองภูเก็ตระยะทางประมาณ 2.6 กิโลเมตร เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดบริเวณทางแยก จากนั้นจะเปลี่ยนเป็นทางวิ่งระดับดินอีกครั้ง ผ่านสถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่ 2 จังหวัดภูเก็ต มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต มุ่งตรงไปทางทิศใต้ตามแนวถนนภูเก็ต เข้าสู่พื้นที่เขตเมืองภูเก็ต ซึ่งกำหนดให้มีการใช้ช่องจราจรร่วมกันกับรถยนต์ประเภทอื่น ๆ ผ่านหอนาฬิกา หอสมุดประชาชน สะพานหิน จากนั้นเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเทพศรีสิน ข้ามสะพานเทพศรีสิน หรือสะพานข้ามคลองเกาะผี แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 4021 หรือถนนเจ้าฟ้าตะวันออก ไปสิ้นสุดโครงการที่สถานีฉลอง ซึ่งอยู่ใกล้กับ 5 แยกฉลอง โดยที่โครงการจะจัดให้มีอาคารจอดแล้วจรจำนวน 2 แห่งที่บริเวณสถานีขนส่งและสถานีฉลอง แนวเส้นทางจะผ่านชุมชนขนาดใหญ่ได้แก่ ชุมชนเทพกษัตรี ชุมชนศรีสุนทร และเทศบาลนครภูเก็ต ผ่านสถาบันการศึกษาทั้งระดับโรงเรียน และมหาวิทยาลัยมากกว่า 20 แห่ง ผ่านโรงพยาบาลจำนวน 4 แห่ง รวมทั้งผ่านจุดเชื่อมต่อการเดินทางกับระบบขนส่งสาธารณะประเภทอื่น ๆ ได้แก่ ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต สถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่ 2 และท่าเทียบเรืออ่าวฉลอง ทั้งนี้ตลอดแนวเส้นทางโครงการสามารถที่จะเชื่อมต่อการเดินทางกับระบบขนส่งสาธารณะอื่นๆ เพื่อเดินทางต่อไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดภูเก็ตได้แก่ บริเวณสถานีอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร สามารถต่อรถสองแถวหรือรถโพท้องเพื่อเดินทางต่อไปยังหาดสุรินทร์หาดกำมะลาและหาดเชิงทะเลได้ บริเวณสถานีขนส่ง นอกจากจะเป็นการเชื่อมต่อการเดินทางกับรถโดยสารระหว่างจังหวัดแล้ว ยังเป็นจุดเปลี่ยนถ่ายการเดินทางเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางระหว่างท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตกับหาดป่าตอง โดยโรงแรมและหรือผู้ประกอบการท่องเที่ยว สามารถจัดรถโดยสารปรับอากาศหรือรถตู้มารับและส่งนักท่องเที่ยวที่จุดนี้ แทนการไปรับส่งที่ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตซึ่งสามารถประหยัดเวลาในการเดินทางได้ประมาณ 1 ชั่วโมง ถึง 1 ชั่วโมง 30 นาที ในชั่วโมงเร่งด่วน ทั้งนี้จะเป็นการช่วยบรรเทาปัญหาการจราจรติดขัดบนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 402 4026 และ 4031 ซึ่งเป็นเส้นทางหลักในการเดินทางสู่ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตได้อีกด้วย บริเวณสถานีเมืองเก่า สามารถต่อรถสองแถวหรือรถโพท้องเพื่อเดินทางต่อไปยังหาดป่าตองได้ บริเวณสถานีฉลอง สามารถเดินทางต่อไปยังท่าเทียบเรืออ่าวฉลอง รวมทั้งต่อรถสองแถวหรือรถโพท้อง เพื่อเดินทางต่อไปยังหาดในหาน หาดราวัย ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของเกาะ แนวคิดในการออกแบบสถานี ให้คำนึงถึงการออกแบบความสวยงาม สะท้อนอัตลักษณ์ของพื้นถิ่น สภาพภูมิอากาศ และรูปแบบของขบวนรถ มีผลกระทบด้านการจราจรน้อยที่สุด และการออกแบบเป็นไปตามมาตรฐาน Universal Design เพื่อรองรับประชาชนทุกกลุ่ม ให้สามารถเข้าถึงบริการขนส่งมวลชนได้อย่างเท่าเทียมและปลอดภัย มีการติดตั้งระบบเพื่อบริหารจัดการการจราจรร่วมกัน ระหว่างระบบรถไฟฟ้ารางเบา รถยนต์ และคนเดินเท้า ทั้งนี้ในการออกแบบสถานีและแนวเส้นทางโครงการ ได้กำหนดให้มีการติดตั้ง barrier ตลอดแนวเส้นทางโครงการบนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 402 เพื่อความปลอดภัยต่อผู้ใช้บริการ โดยรูปแบบสถานีจะแบ่งเป็น สถานียกระดับ 1 สถานี ที่สถานีท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต สถานีใต้ดิน 1 สถานี ที่สถานีถลาง และสถานีระดับดินรวม 19 สถานี ทั้งนี้ตามแผนงานการดำเนินโครงการ เมื่อรฟม.ได้จัดทำรายงานการศึกษา และวิเคราะห์โครงการตามพระราชบัญญัติการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน พุทธศักราช 2562 แล้วเสร็จ จะได้มีการนำเสนอผลการศึกษาตามขั้นตอน และคาดว่าจะสามารถนำเสนอคณะรัฐมนตรี เพื่อพิจารณาเห็นชอบ ให้ดำเนินโครงการและรูปแบบการร่วมลงทุนภายในปีพุทธศักราช 2564 จากนั้นจะเริ่มกระบวนการคัดเลือกผู้รับจ้างก่อสร้าง และหรือผู้ร่วมลงทุนโครงการ ทั้งนี้คาดว่าจะสามารถเริ่มงานก่อสร้างโครงการได้ภายในปีพุทธศักราช 2566 และคาดว่าพร้อมจะเปิดให้บริการได้โดยรวมในปีพุทธศักราช 2569 การพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งทางรางจังหวัดภูเก็ต เป็นหนึ่งในการยกระดับศักยภาพการคมนาคมขนส่ง เพื่อสอดรับกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และเศรษฐกิจของประเทศ รองรับการเชื่อมโยงกับการขนส่งในรูปแบบอื่นๆ ตลอดจนการพัฒนาให้เกิดการใช้พลังงานในภาคขนส่งที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และเพิ่มประสิทธิภาพให้มีมาตรฐานในระดับสากลต่อไป รฟม.มุ่งมั่นที่จะพัฒนาระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน ทั้งในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมทั้งเมืองหลักในภูมิภาคต่างๆ ของประเทศไทย เพื่อเชื่อมต่อการเดินทางให้มีประสิทธิภาพ พัฒนาเมือง และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน รฟม.เรายกระดับชีวิตเมือง